ปกติเนี่ยเวลาเราเลี้ยงอะไรไว้ที่บ้านเพื่อป้องกันขโมยขโจรเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเลี้ยงอะไรฮะ
เออ น้องหมาแน่นอน
ใช่ไหมพอโจรเข้ามาปุ๊บเป็นไง
กระดิกหางใส่
แต่ถ้าเป็นน้องหมอนบ้านเอ่ย
<laughs> แน่นอนนี่แหละค่ะกระดิกหางใส่
กระดิกหางใส่คอยต้อนรับใช่ไหมฮะแต่วันนี้ฮะเดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์อีกสักชนิดหนึ่งแล้วกัน
<laughs> เลี้ยงผิดประเภท เออ
ดุไม่แพ้กันไม่ใช่น้องหมาแล้วก็ไม่ใช่น้องแมวฮะเป็นตัวอะไรนั้นไปชมเลยฮะ
ยังไง เออ
นี่น้องเอ๋ย
ดุจริงอะ
พร้อมชนตลอดเวลานะฮะ
พองขนใส่อะเอาดูดิ
นี่คือเป็นไก่พันดุครับก็กำลังเจรจาต่อรองกับลูกค้าฮะอันนี้ลูกค้านะเป็นลูกค้าต้องสงสัย
<chuckles> โอ้โห เอ
ต้องบอกแบบนี้นะฮะเข้ามาใช้บริการที่ร้านจำหน่ายดอกไม้และก็เครื่องสังฆภัณฑ์หน้าวัดบ่อพุทธารามอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วรู้ทำไมต้องทำแบบนี้พยายามเหมือนขู่
อ ทำไมต้องดุจังเลย
พยายามจะ จิกอะไรประมาณแบบนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าไก่ตัวนี้เป็นไก่แจ้น้องเอ๋ยฮะแต่ค่อนข้างตัวใหญ่นะ
เออ
ปกติไก่แจ้เนี่ยตามธรรมชาติทั่วไปจะไม่มีพฤติกรรมที่ดุนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ดุกับทุกคนนะจะดุเฉพาะลูกค้าผู้ชาย
อืม อ้า
ถ้าเป็นลูกค้าผู้หญิงก็ตัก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 
ว อ้าวก็ให้ข้าว
เข้าไปแต่ถ้าเป็นลูกค้าผู้ชายเนี่ยก็จะจิกจะขู่อะไรประมาณแบบนี้นะครับ
2 ปีค่ะ
อืม
ซึ่งทางเจ้าของร้านฮะคุณพี่ท่านนี้ฮะชื่อว่า
มันน่าจะห่วงเจ้าของด้วยอะค่ะ
คุณวาบรินชื่นมโนครับก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าไก่ตัวนี้เป็นไก่แจ้เพศผู้ชื่อว่าน้องสายทองฮะ
ไม่ทุกคนค่ะเป็นบางคน
เลี้ยงมา 2 ปีครับก่อนหน้านี้น้องสายทองมีพฤติกรรมเหมือนไก่แจ้ทั่วไปชอบเล่นชอบจิกไม่ดุร้ายนะครับแต่พอมาระยะหลังเนี่ยน้องสายทองมักมีอาการแปลก
ค่ะ
เออ
ๆชอบทำตัวเหมือนรปภ.ยืนเฝ้าหน้าร้านนะฮะและมักจะไม่ให้ลูกค้าผู้ชายเนี่ยเข้ามาในร้านเวลามีลูกค้าผู้ชายเข้ามาในร้านเนี่ยโอ้โหจะถูกจิกถูกไล่ถูกขู่สารพัดสารเพนะฮะ
<chuckles> นี่ไง
แต่ถ้าเป็นลูกค้าสาวผู้หญิง เข้ามาในร้านได้ปกติ
อ้า
คอยต้อนรับเงี้ยเหมือนถ้าเป็นคนก็เหมือนแบ้บเชิญครับผมอะไรประมาณนี้
ว ตายแล ว ยังไงล่ะลูก
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรก็มีการสันนิษฐานว่าสงสัยคือจำฝังใจ
อ่ะ
กับลูกค้าผู้ชาย
เคยโดนเหรอ
อาจจะมีบางคนอาจเคยมาแกล้ง
อ๋อ
แล้วน้องสายทองไม่ชอบ
เขาก็เลยแบบ
พอได้กลิ่น ว่านี่ผู้ชายแน่นอน
เออ
ต้องป้องกันตัวไว้ก่อน
แม่
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเชิญตามสบายฮะ
เจ้าชู้ไก่แจ้จริงๆ <laughs> เออ
นี่ละอาจจะเป็นที่มาของเจ้าชู้ไก่แจ้